วาระแรกคือเรื่องที่ประธานแจ้งที่ประชุมทราบนะครับ ครับจากสถานการณ์ของโรคโควิดเนี่ยขณะนี้เนี่ยผมอยากจะให้ทาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดรักษาการนะครับเป็นผู้แถลงให้ท่านทราบแต่แล้วก็ตามนะครับ วันเสาร์อาทิตย์เราก็ไม่ได้มีวันหยุดนะฮะและเดี๋ยวเราจะต้องเข้ม เรื่องของมาตรการเนี่ยของข้าราชการนะฮะ แล้วก็สร้างความตระหนักให้กับประชาชนให้ประชาชนเนี่ย ต้องมาร่วมรบกับเรา ต้องมาเป็นกำลังพลของเรานะฮะไม่งั้นเราไม่ชนะศึกครั้งนี้แน่นอนถ้าประชาชนไม่ให้ความร่วมมือนะครับ สถานการณ์เป็นยังไงเดี๋ยวจะให้ทางนายแพทย์สาธารณสุขสรุปสั้นๆนะครับเพราะว่ามีวาระเยอะนะฮะ ขอบคุณครับเชิญครับ
ก็สั้นๆนะครับ สั้นๆนะครับ วันนี้ได้ยินไหมครับท่าน ทุกท่านได้ยินเนาะ ถึงวันนี้นี่ ยอดของเราอยู่ที่ทั่วโลกอยู่ที่ 1.2 ล้านแล้วนะครับ ทุกท่านก็คงติดตามอยู่นะครับเนาะแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย 64,000 แล้วนะครับเนาะมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย เดี๋ยวเราจะเห็นตัวเลขถ้าอาจจะไปแตะที่2 ล้านผมเชื่อ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามจำนวนเยอะอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่ง doubling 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 ด้วยความรวดเร็ว อเมริกานี่300,000แล้วนะครับ300,000แล้วนะครับเนาะ แซงทุกคนเลยนะครับเนาะแล้วก็ผู้ป่วยในประเทศไทยเนี่ยสะสมก็เกิน 2,000 ก็ไม่เกินคาดหมายนะครับ ก็อย่างที่บอกก็คงจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่เฟสที่มันจะกลายเป็น 3.2 นะครับ ก็คือเฟสที่เราจะเริ่มควบคุมไม่ค่อยได้ จะเริ่มมีสีเหลือง มาที่กรุงเทพเนี่ยเราจะเห็นสีเหลืองกับสีแดงประปรายแล้วครับ แต่จริงๆ ถ้าลงไปดูลึกๆเนี่ยสีเหลืองกับสีแดงเนี่ยในแต่ละที่เนี่ยที่เขารับนะครับที่เขารับ เราจะพบว่าก็ไม่ประปรายนะครับ ก็ทำให้โรงพยาบาลนั้นเหนื่อยมากนะครับเนาะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยที่ประเทศไทยเนี่ยเสียชีวิต 20 รายนะ20 ราย รุนแรง 23 เนี่ย ไอ้คำว่ารุนแรงเนี่ยนะครับ ก็ต้องมาดูกันนะครับเขาใช้คำว่ารุนแรงเนี่ยถ้าเราไปดูข้อมูลเนี่ยอาจจะเป็นแบบ severe แบบ ARDS นะครับ คือแบบสุดๆอะ ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจแบบรุ่นแรงๆนะครับเนาะ แล้วก็เสียชีวิต 20 รายครับ เราก็เห็นว่าตัวเลขเนี่ยมันก็ตามนี้นะครับเนาะ แล้วก็ อย่างที่ท่านผู้ว่าว่าทำไมไอ้ผู้ป่วยเจ้าหน้าเข้าเกณฑ์ระวังเนี่ยทำไมมันน้อยจัง ก็ เกณฑ์จากส่วนกลางที่มาเนี่ยครับเราก็ต้องทำตามเกณฑ์นั้นนะครับเนาะก็ล่าสุดเนี่ยก็คือเกณฑ์ก็จะเริ่มขยับให้เจ้าหน้าที่ สาธารณสุขที่มีอาการเป็นหวัดไข้ สามารถตรวจได้นะ แต่ถ้าตรวจหมด ผมว่าก็เยอะนะมาเยอะเจ้าหน้าที่ที่เป็นหวัดเป็นอะไรเนี่ย อันนี้เราต้องมาคุยกัน ในกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์แล้วว่า เขาเปิดช่องอย่างนี้ไว้เนี่ย จะลองไหมจะลองดูกันไหมเช่นจังหวัดพิษณุโลกเอาบุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นหวัดน้ำมูกนี่แหละมาเลย15 คนมันก็เข้าเกณฑ์อ่ะ
เดี๋ยวคุณหมอฮะเดี๋ยว
ใช่ครับ ครับสั้น
ให้คุณหมอได้ สรุปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวในเชิงที่เรื่องอื่นจะให้คุณหมอพูดต่อสถานการณ์นะครับ
ๆ ได้ครับโอเคครับ
ครับสถานการณ์รุนแรงมากนะครับผมบอกเลยว่าตัวเลขของจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยที่ทางกรุงเทพส่งมาเนี่ย ไม่ใช่161คนแน่นอนในจังหวัดพิษณุโลกนะฮะ ในจังหวัดพิษณุโลกผมขอยืนยันว่าเป็นแสนฮะ ประชากร800,000 กว่าคนเนี่ย ที่มีอาการเป็นหวัดเนี่ย นะเป็นหวัดเป็นไข้เนี่ย ประมาณ100,000แต่ว่าเรายังไม่ได้ตรวจนั่นเองเดี๋ยวเราจะตรวจสัปดาห์หน้าเนี่ย ทางอธิบดี มณฑลสุดประเสริฐเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาที่สนิทกับท่านรองไพบูลย์เนี่ยนะฮะ ท่านจะวัดอุณหภูมิทุกคน นะในจังหวัดนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะทราบได้นะ แต่ผมบอกเลยว่าขณะนี้สถานการณ์มันแรงมาก มันมีคนเข้ามาจังหวัดเราโดยที่มันรั่วไหลเข้ามา มันเข้ามาได้ โดยแฝงเข้ามาโดยเราไม่รู้นะ เมื่อวานนี้มีเยอรมันเข้ามาที่โรงแรมภัทรารีสอร์ทนะครับ ซึ่งเราก็เข้าไปสอบสวนโรคแล้วนะฮะขณะนี้ก็ เขามีบ้านอยู่เชียงใหม่เราก็ส่งไปให้ผู้ว่าตากแล้วให้ผู้ว่าเชียงใหม่ว่าเดี๋ยวดำเนินการต่อ นะครับแล้วมันมีเคสอย่างเงี้ยเข้ามาเยอะ นะฮะแล้วมันรั่วไหลสคลก็ไม่ทราบผมก็ไม่ทราบ นะบางครั้งผมทราบสคลไม่ทราบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องประเด็นเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าทำอย่างไร ให้เราตั้งด่านเป็นพันๆด่านเป็นหมื่นด่าน แต่ว่าเราไม่ควบคุมกักกันสืบหา คนที่จะมัน super spreader เนี่ย ถ้าเราไม่ค้นหาคนเหล่านี้ มันจะติดมากกว่าอีกนะฮะตั้งด่านก็ไม่มีประโยชน์ นะฮะถ้าเราไม่ควบคุมคนเหล่านี้ให้ได้ เพราะฉะนั้น จากนี้ไปเนี่ยเราจะต้องรวมพลังกันนะข้าราชการทั้งหมดเนี่ยมัน สู่ภาวะวิกฤตแล้วท่านจะมันนิ่งนอนใจไม่ได้ เราเป็นข้าราชการเรารับใช้ประเทศชาติเราทำเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ เราจะต้องรวมพลังกันอีกครั้งหนึ่งในครั้งนี้มันไม่มีเวลาไหนอีกแล้ว นะไม่มีเวลาไหนไม่มีโอกาสไหน นะที่เราจะมาร่วมกัน ในการสู้ต่อสู้เพื่อบ้านเมืองของเรา นี่ผมขนาดเป็นผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยผมจะบอกว่ามันรุนแรง นะมันถึงเวลา
นายให้
ทุกคนต้องตระหนัก
นายให้น้อยกด
นะและสร้างพลังให้ ประชาชนของเราเนี่ยเข้ามารวมกับเรา เข้ามาสังเกตเข้ามาตรวจสอบเข้ามาดูแล แต่การปฏิบัติต่อผู้ป่วย ต่อคนที่เราจะต้องตรวจสอบนั้นจะต้องเป็นด้วยความสุภาพเขาเป็นมนุษย์นะครับ นะเขาไม่ใช่ เป็นสปีชีส์อื่นนะครับ ความเป็นมนุษย์สิทธิมนุษยชนต้องด้วยความสุภาพด้วยความเห็นอกเห็นใจแต่เราจะขอดูแลให้เขาปลอดภัยเราบอกว่าเราจะช่วยชีวิตเขา ขอให้เขาเนี่ยอยู่ ในความดูแลของเรา นะครับ เพราะฉะนั้น ขอเถิดครับวันนี้ ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านท่านนายอำเภอสั่งการออกไปเลย มีใครแปลกหน้าเข้ามาต้องกัก14 วันนะรายงานผู้ว่าเลย ส่งถึงผู้ว่าเลยเดี๋ยวผมจะยิงไลน์เข้าไปทุกหมู่บ้าน ส่งมาให้ผู้ว่าเหมือนที่วังทองส่งมาจากสมุทรปราการ4 คน อันนี้ผมขอชมเชย นะครับ บางแห่งลงจากสนามบินบินมาถึงบินมาแล้วมาส่งถึงจังหวัดพิษณุโลกเนี่ย ถ้าผมไม่ตามเนี่ย ไม่มีใครรู้เลย นะครับเพราะฉะนั้น ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านใครแปลกปลอมเข้าไปกัก14 วัน จดชื่อรายงานผู้ว่าจดชื่อรายงานนายอำเภอส่งตามขั้นตอน นะครับ ถ้าทุกหมู่บ้าน ดำเนินการเช่นนี้เนี่ย ไม่มีปัญหาเลยอย่างเช่น มี คนบุคคลที่มาจากสิงคโปร์ที่ว่าแตกคือมาจาก158 คนเนี่ย ไอ้ด่านหลักตรวจไม่เจอก็ไปเจอด่านตรวจที่วังทองซึ่งเป็นด่านหมู่บ้าน เราต้องประชาสัมพันธ์บ้างว่า ไอ้ด่านหมู่บ้านเนี่ย มีประโยชน์ ถ้าไม่มีประโยชน์กักไม่ได้เลยนะไม่รู้เลยนะว่าไอ้คนที่มาจากวังทองเนี่ย เข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ อย่างนี้ทำไมไม่ประชาสัมพันธ์ ทำไมประชาสัมพันธ์แต่ ในสิ่งที่จะทำให้ประชาชนหดหู่
จุ
นะครับ มันก็มีบ้างมันก็ต้องมีหย่อนยานแต่เราก็สั่งการนะฮะต้องใครหย่อนยานต้องจัดการ นะไม่ต้องให้มาขึ้นเวร แต่ที่เขามีความดีต้องชมเชยเนี่ย
มันเกิน 5 นาทีแล้วนะ
นะครับอย่างเช่น เมื่อวานเนี่ย 158 คนเขาก็สามารถดำเนินการได้
แต่คนมัน 70 คนมัน 75 นะ
นะครับแล้วก็
ต้องยก
ในส่วนที่สมุทรปราการเข้ามาในส่วนจากอื่นเข้ามาเนี่ยเขาก็ดำเนินการได้อันนี้ก็ต้องชมเชยไป
มันเกิน5 นาที
นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับจากนี้ไปนะครับ
อ๋อ
คุมเข้มข้นนะครับ สิ่งที่น่าเป็นห่วงอีกสิ่งหนึ่งก็คือ ที่เขตเทศบาลนครเทศบาลเมืองอรัญญิก เทศบาลหัวรอเทศบาลวัดจันทร์อบต.วัดจันทร์ ท่าทองท่าโพพายชุมพลบ้านคลอง นะฮะ อันเนี้ย ให้ทุกชุม ถ้าเป็นเทศบาลตำบลไม่น่าห่วงแต่ว่ามันเป็นบ้านใหญ่ ก็ต้องกำนันผู้ใหญ่บ้านต้องจริงจังในเขตเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลเนี่ยต้องจริงจัง เข้มแข็งและสร้างเครือข่ายให้ได้ นะครับในเทศบาลนครยิ่งน่าเป็นวิตกยิ่งน่าห่วง เดี๋ยวจะต้องหารือกันว่าจะทำอย่างไร นะชุมชนมันใหญ่ชุมชนมันหนาแน่น แล้วก็ต่างคนต่างอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจะได้วางมาตรการต่อไปนะครับก็ขอฝาก เรื่องนี้และอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องทำก็คือ การตั้ง คณะทำงานในการสืบค้น Super spreader เนี่ยที่จะเป็น spreader เนี่ย
ได้ครับได้ครับโอเคครับยินดีครับท่าน
ที่จะแพร่ระบาดอย่างหนักเนี่ยถ้าไม่คุมคนนี้เนี่ย คนหนึ่งมันแพร่ไปพันคนพันคนมันแพร่ไปหมื่นหมื่นเป็นแสน อันตรายที่สุดนะฮะ ครับก็ขอให้พวกเรายามนี้นะครับ ทำไม ถึงจะต้องมาอยู่เวรอยู่ยามตั้งด่านกัน ทำไมรัฐบาลต้องประกาศเคอร์ฟิว ท่านต้องทราบว่าจริงๆแล้วมัน สู่สถานการณ์โลกมันวิกฤตแล้ว มันเป็นสงครามโลกไปแล้ว นะครับ ระบาดหนักมาก และเราเป็นจังหวัดเล็กๆเนี่ย นะฮะ ถ้าเราไม่ป้องกันตนเองเราจะรอดไหม นะครับ ก็ฝากพวกเราทุกคนด้วยครับ